สีเกาะเขาเทียบทุนนิ่งแล้ว
รอบแรกนั้นปรากฏว่าชนะกันไปแบบสามเชื้อโรคครับ
โอ้โห
เทพนรสิงห์แปดแปดหายใจหายคอไม่ทั่วท้อง
นั่น
เพราะว่านักสู้หน้าใหม่มาสนามนี้สนามแรกชาละวันสิงห์ลีโอ
ว่ากันว่าไม่ได้เป็นการโฆษณาคู่นี้นะครับจะเป็นการวัดฝีพายตั้งแต่งานนี้ออก
โอ้หมาดูสิว่าไม่ต้องไปไม่มีวันตายเทพนรสิงห์แปดแปดหายใจได้อีกเที่ยวหรือไม่มาลุ้น ในนามของชาละวันสิงห์ลีโออยู่ในรอบ เยอะขึ้น เอ็นจะเป็นสีไฟตอนนี้ขึ้นมาแล้วต่างคนต่าง นี่มาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ผ่านไปครับแม่